คนบ่ถาดความ โอ้
เอาเคลียร์บัด
อืม เอาเลย
เคลียร์ก่อนเออ
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง ผักเกษตรป้าไปเก็บมาสดๆเลยฝั่งนั้นมาค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศที่เก่าเนาะพี่น้องเนาะมาวันนี้พามากินแซลมอนนอกสถานที่พาหลานสาวมากินชื่ออะไรคะ
จิ้งเฟิร์นค่ะ
คุณอาบอกไทยเก่งเก่งพี่น้องลูกกันคนจีนคือกันมาบ้านมูมาเอาปีใหม่อะจิ้งเฟินกินได้เลยลูกมีอันฟันฝ่าพี่น้องแล้วก็มีแซลมอน จิ้งเฟินกินเป็นไหมแซลมอนถ้ากินไม่เป็นไม่กินก็ได้ลูกมันดิบ อันนี้ซื้อมาโดดเลยพี่น้องเด้อแซลมอนเนี่ย ป้าดน้ำลายแตกค่ะพี่น้องเมารถมากเนาะ ร้านก็ยังมานั่งนั่ม อืม ไม่เห็นหนาเจ้าของ เป็นมือๆเหลี่ยมๆ <laughs> นั่งตากแดดกิน อืมอืม คือสูเรื่องออกมา
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย กินด้วยขนมเส้นอร่อยมากเลยพี่น้อง <laughs> หลานสาว กินเลยจิ้งเฟิร์นดุก อืม อันนี้หมูตำไปกินนะเนี่ยมันไม่ได้ตำเอง แซ่บ คัก เขาย่านใส่ขาดว่าใส่เขาเลยบ่ให้เผ็ดปานใด เครื่องห่อนแดด <laughs> นั่งตากแดดกิน จิ้งเฟิร์นอายุเท่าไหร่แล้วจิ้งเฟิร์น กี่ซุยแล้ว
อืม เจ็ดขวบ
หืม
เจ็ดขวบ
เจ็ดแล้วเหรอ ป๊าป๊าไปไหนป๊าป๊า
ป๊าป๊าไป เอ่อจับไก่
อืมบอกเลยหมด ถามมันก็ตอบได้ <laughs> ป๊าป๊าไปจับไก่ไก่ป่าไหมพี่น้อง <laughs> งานอดิเรก วันหยุดมื้อเขาก็ไปจับไก่ แห้ง เคียงบ่เคียงอันตีบ่ ถ้าเคียงก็ยืดไปเลยนะลูกนะ <laughs> เจ้าหิวสติวะ อ่ะหิวแล้วเนาะ เผ็ดไหม
ไม่
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
อืม ฝูงบินต่ำ ข้าวกินได้เยอะข้าวกินเลยค่ะ ตอนใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บแซลมอนนี่มันซื้อแตะโดนพี่น้องใส่ของฟิตไว้เด้อ คุ้มค่าขี้มันเอาข่อย มาตากแดดให้แล้ว
อร่อยมากเลยไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
กินเผ็ดได้ใช่ไหม
อืม อืม
เงียบเงียบบ้านนี่พี่น้อง ต้องเข้าบิดนั่นมันอะ ไอ้แมวกับมาน้ำเลยพี่น้อง พุ่นยืนอยู่พุ่น ทำมาเป็นกรรมการ
รู้ไหมข้างหลังมีบ้านอะไร
หืม
ข้างหลังมี
เออมีห้างเพิงพี่น้อง
ไม่นู้นอ่ะบ้านนู้นอ่ะ
พึ่งเหรอ
ต้นนู้นอ่ะเออ
มีฟง
เออ
นั่นแหละจะรีบกินรีบเสร็จเนี่ย
ไม่คุณเหลียงนู้นอ่ะ
มีห้างเพิงพี่น้องข้างหลังน่ะใครไม่เขาออกมาอยู่หุ่มวึบแท้ๆ
ตอดตา
มึงมาฝ้าวกินฝ้าวเลี้ยว
เอาบ่
<laughs> ชิงเฟิน เอาลงไหม เอาลงนะ
อารมณ์
กินเลยลูกกินคำใหญ่ๆเลยไม่ต้องกลัวมันหมด ทิ้งกินว่าทิ้งทิ้งวะเนี่ยมาสวัสดีค่ะก่อนมา อายเธอเพิ่งอีกผู้หนึ่งกับมีพี่น้องมีอีกผู้หนึ่ง ที่จริงก็มีหลายคนพี่น้องหาคนหกคนนิดหน่อย
สวัสดีจ้าค่ะ
สวัสดีจ้าค่ะ <laughs> ไปว่าถือกินไหม
ไม่กินค่ะ
ไม่กิน
เผ็ดกินไม่ได้เผ็ดค่ะ กลัว
อันนั้นผู้ใหญ่พี่น้องผู้ผู้ใหญ่เขา อันนี้ผู้น้องผู้น้องกินมัสแนว อืมแซ่บ ปานปานกินรสชาติปานอยู่หน้าไหมพี่น้อง
อร่อยอร่อย
รสชาติก็ย่ามันไปเกี่ยวเขา มาสวัสดีค่ะ แมว มา มาสวัสดีค่ะ เข้ามานิดนึง
เอ้า
เอากินไหม
บอก สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ เอาผ้าซ้ำเนี่ย
เออ
โอ้ เฮ็ดขี้ลาย อืมแซ่บคักเนาะจิงเพิ่นเนาะ
อือหือ
จริงเพิ่นว่าอันซี่อะแซ่บผู้เดียว หนูไม่ได้กินเลยว่ะ อืมเด่นแต่ตาจริงเพื่อนซะเนาะ นั่งอยู่บนทางไงพี่น้อง มันเป็นซอย เป็นซอยแบบว่าหลังบ้านเขาเจ้าแม่ก็สิมีซอยนิดหน่อยเขามา มือวันอยู่นี่ก็เป็นหนทาง อันนี้หันละหันหลังเขาเฮียนเขาเจ้าดิ บ่เป็นเฮียนเจ้าของสามเฮียนเพิ่น <laughs> มีเพิงว่า เพิ่นก็บอกว่าเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเนาะพี่น้องเฮียนมันบ่มีหม่องให้เปลี่ยนพี่น้อง
มีหลังบ้านให้เปลี่ยน
เอออันนี้มีเปลี่ยนมีหลังบ้านเนาะ เฮียนอันตีก็บ่มีแล้วจังซี้ โอ้ อืม <laughs> แซ่บปะ
แซ่บ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย อืม แซ่บอีจริงเพิ่นบ่าแซ่บจนบ่ยังเลยเกลี้ยงตับ แต่ยังก็ไล่ถ้วย เอาไปพ่อไป อิ่มหรือยัง
ยัง
ยัง เดี๋ยวมาลาท่านผู้ชมก่อนค่อยไปเล่ม ในเวินฮ้อน อืมหมดพี่น้องนั่งหน่อยไปเล่มต่อให้จึงเพิ่นไปเล่ม มันแดด แดดฮ้อนจ้ะไปแล้วบางทั้งเหลี่ยมตางี้ตาแบบ พอกันไม่คลิปหนาจะเด้อ <laughs> มีภาพเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องมานั่งนอกบ้านสันว่าไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ